สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วครับ ยักษ์ยิ้มแดงสกล หรือพิเชษแดงสกลครับผม คลิปนี้ก็เป็นการเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์รุ่นนี้เป็นของ realme ครับผม เอามาให้ดูให้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะพากย์ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ก็เอามาให้ชมเพื่อ ความบันเทิงนะครับผม มารับชมกันได้เลยครับ และคลิปนี้ก็อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆ
และนี่ครับก่อนจะประกอบเครื่องทุกครั้งผมจะต้องทำการเทสจอก่อนทุกครั้งครับผม เพราะว่าใส่ลงไปแล้วถ้าจอมันมีปัญหาก็ลำบากเลยครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะทำเราก็ต้องลองจอให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ผมเองก็ช่างมือใหม่ครับผมอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับแต่ก็พอทำได้ ครับแล้วก็เมื่อเทสจออะไรเรียบร้อยเสร็จก็ทำความสะอาดครับ จากนั้นเราก็หยอดกาวเพื่อติดหน้าจอกันเลยครับผม ครับตามนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เอายางรัดไว้สักพักหนึ่ง เพื่อให้กาวมันอยู่ตัวครับ ครับพอได้เวลาเราก็ถอดประกอบเครื่องเข้าเหมือนเดิมครับผม ตามนี้เลยครับ และคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับ นี่ผมก็คือตัดต่อย่อส่วนมาให้ดูกันบางส่วนนะครับ ไม่งั้นคลิปของผมมันจะยาวเกินไปครับผม และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ